วันที่31ที่โทรมาบอกว่า วันอาทิตย์ไปแข่งกอล์ฟที่รอยัลฮิล
อ๋อนี่เมื่อวานเพื่อนก็ไปแข่ง
รอยัลฮิลเนี่ยเมื่อตั้งหลายเดือนที่แล้วนะ ก็หลายเดือนแล้วล่ะไปแข่งผมก็ไปด้วยแต่ผมไม่แข่งนะผมขับรถไปแล้วก็ไปดูลูกชายกับพวกเพื่อนเขาเล่น แล้วก็พอแข่งเสร็จแล้วขับกลับ แต่วันอาทิตย์นี้เป็นวันอาทิตย์ของโบสถ์ไอ้ใจสมานเขาจัดเขาให้โทรไปชวนลูกชายไงแต่ผมไม่ไป
ลูกชายตีสกอร์เท่าไหร่
แฮนดิแคป8
แหมเห็นนี่แคปแล้วก็เอาละ
แฮนดิแคปนี่ของสมาคม แต่เขาก็ตีอยู่ประมาณนี้ไม่เกิน40ถ้าแบบแต่มันก็
โอ้โห
แต่บทไม่ดีมันก็ประมาณ42 43นะใช่ไหมมันก็เป็นบวกลบอะนะแล้วแต่สนามด้วยแล้วแต่อารมณ์ด้วยเขาไม่ช่วงนี้เล่นแต่ฟุตซอล
ใช่
<laughs> ซ้อมนี่แต่ว่าสนุก อาศัยตีไกลอะถ้าวันไหนแม่นดีใช่ไหม
อ่าใช่เป็นรางวัลลูกกลม
เพราะว่า ตีไกลปุ๊บจะไม่เสียหายช็อตสองมันก็ขึ้นด้วยเหล็กสั้น
ๆกอล์ฟมันต้องเสียเวลาไปอะ
โอ้มันจริงๆแล้วมัน
มันไม่เหมือนกีฬาอย่างอื่นใกล้ๆ
เป็นวันเป็นชั่วโมงแล้วก็ จะให้ดีอ่ะมันไม่ใช่วันดีมันจะดีทุกช็อตไอ้หมายถึงว่า ไม่ใช่ไกลก็ดีกลางก็ดีพัดก็ดีชิปก็ดีคือมันเป็นไปไม่ได้